วันนี้นะคะ มุกจะแสดงให้เห็นว่าถ้าเราไม่ไล่อากาศออกจากถังน้ำมัน เราก็จะยกถังได้ยากมากนะ ถังมันบวม ส่วนถ้าเราไล่อากาศออกแบบนี้นะคะ โดยการแง้มฝานิดนึงนะคะ นี่แล้วก็เอามือบีบข้างๆนะคะ กดไล่อากาศแล้วก็ปิดฝาไป ทำให้ถังแคบลงนะคะ มันก็จะเอา ถังออกจากแหลกง่ายมากค่ะ ไม่ต้องใช้ แรงยกอะไรเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเหนื่อยจากการยกแหลกน้ำมันก็ได้ ถังน้ำมันก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูกันเลย ส่วนวิธีการวางก็ มุกก็จะวางหงายแบบนี้นะคะ เพื่อให้ปากถังอยู่ด้านบน เพราะว่าบางทีปั๊มเขาเติมน้ำมันมาเยอะเกิน น้ำมันก็จะได้ไม่หกค่ะ จากนั้นมุกก็จะเอาเจ้าปั๊มน้ำมัน พกพานะคะ รุ่นที่มีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานกันล้นนะคะ หรือรุ่นศูนย์หนึ่งเนี่ย เติม เข้าไปแทนนะ เพราะว่ามุกก็ได้ ดื่มน้ำหรือทำอะไรไม่ต้องมาคอยเฝ้าอะค่ะ ก็จะ ชิวๆไปได้เลยนะคะ ปล่อยได้เลย ไม่ต้องดูว่า น้ำมันจะหกล้นออกมานะคะ